เฉลยข้อสอบ A Level ฟิสิกส์ ปี หกแปด นะครับ ข้อที่สอง สอนโดย SOONTHON PHIMSEN นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าปาก้อนหินออกไปในแนวระดับด้วยอัตราเร็ว สิบสองจุดสาม เมตรต่อวินาที จากจุดที่อยู่สูงจากพื้น สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เมตรนะครับ หากไม่พิจารณาแรงต้านของอากาศ คำถามคือก้อนหินตกกระทบพื้นห่างจากจุดปาในแนวระดับกี่เมตรนะครับ อ่า ก็คืออย่างนี้นะ เราตั้งต้นที่ จุดที่สูงจากพื้นออกไปนะครับ อ่า อันนี้สมมติเป็นจุดที่สูงจากพื้นออกไปนะครับ เป็นระยะเท่าไหร่ เป็นระยะ อืม อันนี้สูงจากพื้นเป็นระยะ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ เฮ้ย สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เมตร หินถูกปล่อยออกไปนะ หินถูกปาออกไปจากตรงนี้ปึ๊บ ทีนี้หินถูกปาออกไปเนี่ยมันจะมีอัตราเร็วตอนเริ่มต้นนะ อัตราเร็วไปในแนวแกน x เนี่ย สิบสองจุดสาม เมตรต่อวินาที ทีนี้หินมันก็เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็เคลื่อนที่ไปแล้วก็ตกลงมาสู่พื้น คำถามคือระยะห่างจากพื้นในแนวราบ แนวราบก็คือแนวนี้ สมมุติห่างออกไปเดลต้า x นะ ให้เราหาเดลต้า x ตัวเนี้ย เออว่ามันห่างออกไปในแนวราบจากจุดที่มันถูกคว้าปาออกไปเนี่ยเท่าไหร่ เออก็คือระยะนี้นั่นเองนะครับ นะแนวระดับมันจะมีคำว่าแนวระดับกับแนวดิ่ง ถูกไหม ทีนี้การเคลื่อนที่ในลักษณะนี้นะมันเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile ถูกไหม เออการเคลื่อนที่แบบ projectile ก็คือจะมีการเคลื่อนที่ในในสองแนว มีการเคลื่อนที่ในสองแนวในเวลาเดียวกันนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ในแนว ดิ่ง แล้วก็การเคลื่อนที่ในแนวระดับ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง แนวเนี้ยเขาเรียกว่าแนว แนวดิ่ง แนวเนี้ยเขาเรียกว่าแนวระดับ อย่างเงี้ยแนวระดับ เดี๋ยวนะ มันเคลื่อนที่สองแนวพร้อมๆกัน ลงล่างแนวหนึ่ง ไปทางขวาแนวหนึ่งพร้อมกันเลย มันก็เลยเกิดการยื้อกันของการเคลื่อนที่นะ แล้วมันก็โค้งลงแบบนี้ โอเคนะ ทีนี้มันจะมีสมการที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ มันมีหลักอย่างนี้ครับ ในการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เนี่ย หลักของมันก็คือการเคลื่อนที่ในแนวระดับ นะ มันจะมีอัตราเร็วคงที่ครับ อัตราเร็วคงที่หรือความเร็วคงที่ อันนี้ keyword สำคัญ นี้การที่ความเร็วคงที่มันจะมีสมการเข้ามาเกี่ยวข้องแค่สมการเดียวก็ v เท่ากับ delta x ส่วน t ในขณะที่การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง นะครับ การเคลื่อนที่ แนวดิ่ง แนวดิ่งก็คือแนวแนวขึ้นลงอะนะ มันจะเป็นการเคลื่อนที่แบบความเร่งคงที่ ไม่ใช่ความเร็วนะ ความเร่งคงที่ นะ ก็คือค่า g ความเร่งจะเป็นค่า g ทีนี้มันจะมีสูตรเข้ามาเกี่ยวข้องกรณีที่ความเร่งคงที่ มันก็จะไปเกี่ยวกับสี่สูตรที่เราเคยเรียนในการเคลื่อนที่ในความเร่งคงคงตัวนะ มันจะมีสูตรเข้ามาเกี่ยวข้องสี่สูตร v เท่ากับ u บวก at นะ หรืออีกสูตรหนึ่ง delta y delta y คือการกระจัดในแนวแกน y นะ บางคนอาจจะไม่คุ้นกับสัญลักษณ์ บางทีเราใช้ delta y ใช้ delta x แต่เรามักจะในหนังสือฉบับปรับปรุงใหม่เนี่ยเขาแยกกันนะ ถ้าเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งก็ใช้ delta y การเคลื่อนที่ในแนวระดับใช้ delta x แต่มันก็หมายถึงการกระจัดทั้งคู่นั่นแหละนะ เท่ากับ u t บวกหนึ่งส่วนสอง a t กำลังสอง อีกสูตรหนึ่งก็คือ delta y เท่ากับ u บวก v ส่วนสอง t เออ มันจะมีสี่สูตรเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือใช้สูตร v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง a เดลต้า y เออ นะหลักมันจะมีอยู่แค่นี้การเคลื่อนที่แบบ projectile นะ มันจะมีการเคลื่อนที่ในสองแนว พร้อมๆกันคือในแนวระดับความเร็วจะคงที่ในแนวดิ่งความเร่งคงที่ก็จะมีสี่สูตรแนวระดับความเร็วคงที่ก็จะมีแค่สูตรเดียว นะครับเออการเคลื่อนที่แบบ projectile อ่ะทีนี้เราก็ ลองพิจารณาทีละแนว นะเราหาเดลต้า x ใช่ไหมทีนี้เราก็ลองพิจารณา การเคลื่อนที่ ใน แนว ระดับ งั้นสูตรที่เข้ามาเกี่ยวข้องจากสูตร v เท่ากับเดลต้า x ส่วน t ความเร็วในแนวระดับอัตราความเร็วมันคงที่นะมันเริ่มที่ สิบสองจุดสาม มันก็จะ สิบสองจุดสาม ไปตลอดงั้นเราแทนความเร็วด้วย สิบสองจุดสาม ได้เลย เท่ากับเดลต้า x ส่วน t เราหาเดลต้า x ใช่ไหมเราก็แค่ย้าย t ไปอีกฝั่งหนึ่ง สุดท้ายเดลต้า x เนี่ยเราก็หาได้โดยเอา สิบสอง จุดสาม ไปคูณกับ t แต่เรายังหา t ไม่ได้ก็ต้องติดเอาไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่งแล้วกัน นะงานต่อไปก็ต้องหา t หา t ทำไงครับเราก็ลองไปพิจารณา การเคลื่อนที่ ใน แนว ดิ่ง อันนี้แนวระดับใช่ไหมเมื่อกี้ นะ อันนี้ลองดูกันที่ในแนวดิ่งเราก็หยิบมาสักสูตรหนึ่งที่มี t อยู่ด้วย แล้วก็ต้องมี มีโจทย์กำหนดระยะมาให้ก็ต้องมีการกระจัดอยู่ในสูตรนั้นด้วย แล้วมีอะไรอีกต้องมีความเร่งด้วยเพราะเรารู้ว่าความเร่งคงที่คือคือค่า g นะในกรณีนี้แล้วก็ต้องมีเวลาด้วย งั้นหน่วยไอ้สูตรที่เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นสูตรนี้แล้วแหละนะเดลต้า y เท่ากับ uy บวกหนึ่ง สอง ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง นะครับอืม งั้นจากสูตร เดลต้า y เท่ากับ u เอ้ย t บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง อ่ะ ลองแทนค่า เดลต้า y ก็คือ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง แต่อย่าลืมว่าเอาสูตรนี้มาใช้นะ มันต้องคำนึงถึงทิศทางด้วยนะ สูตรนี้เนี่ย เนื่องจากว่าการกระจัดเนี่ยมันเริ่มจากบนแล้วก็ลงจากด้านล่าง แสดงว่า เดลต้า y เนี่ยมันมีทิศลงล่าง ถูกไหมเออ เดลต้า y เนี่ยมีทิศชี้ลงล่าง งั้นเวลาแทนค่าทิศชี้ลงล่างเราก็ต้องติดลบให้มันหน่อยหนึ่งนะ ก็แทนด้วยลบ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง U U คืออัตราเร็วเริ่มต้นในแนวดิ่ง มันเริ่มต้นโดยอัตราเร็วในแนวระดับเนี่ย สิบสองจุดสาม แต่อัตราเร็วในแนวดิ่งเป็นเท่าไหร่ครับ ตอนเริ่มต้น มันวิ่งไปในแนวระดับ ตอนเริ่มต้นแสดงว่าอัตราเร็วในแนวดิ่งเนี่ยเป็นศูนย์นะ งั้นอัตราเร็วในแนวแกน y การพิจารณาในแนวดิ่งเนี่ย u เริ่มต้นเนี่ยเป็นศูนย์ครับ ศูนย์ คูณกับ t บวกกับ หนึ่งส่วนสอง a a เนี่ยก็คือค่า g งั้น a คืออะไรครับ ค่า g ก็คือ เก้าจุดแปด แต่ว่ามันมีทิศชี้ลงล่าง อย่างนี้เราก็เลยเวลาแทนค่าก็เลยต้องติดลบนะ งั้นต้องแทนด้วยลบ เก้าจุดแปด t กำลังสอง อ่ะ คิดเลขแล้วก็หา t ครับ มันเป็นยกกำลังสองนะ มันก็จะเหนื่อยหน่อย ตอนคิดเลขนะ ลบ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ คูณ t ก็ได้ ศูนย์ สอง กับ อันนี้บวก อันนี้ลบก็ได้เป็นลบ ถูกไหม สอง กับ เก้าจุดแปด ตัดได้ก็เป็น สี่จุดเก้า t กำลังสอง เออ อ่ะ สุดท้ายมันได้เป็นลบ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ลบ สี่จุดเก้า ก็เป็นลบ สี่จุดเก้า t กำลังสอง หา t ครับ เราก็ย้ายข้าง ลบ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง หาร ลบ สี่จุดเก้า ก็เท่ากับ t กำลังสอง อ่ะ ทีนี้ทำไงครับ เราก็ t กำลังสองก็ได้เท่าไหร่ ตัดลบ ตัดลบนะ ลบ ตัดลบได้นะ ลบคูณลบก็เป็นบวก เลื่อนจุดหน่อยหนึ่งครับ อันนี้สอนคิดเลขด้วยนะ เราไม่มีเครื่องคิดเลขนะ สี่ สี่ หนึ่ง เลื่อนจุดมา เลื่อนจุดบน เลื่อนจุดล่างด้วยเป็น สี่สิบเก้า เออ มันจะได้ไม่มีทศนิยมนะ การคิดเลขก็สำคัญนะ เราไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับ เออ คิดเลขให้แม่นนะอืม ทำไงครับ ก็เอาแม่เจ็ดหารนะ เออ t กำลังสองก็เอาแม่เจ็ดหาร สี่สี่หนึ่งส่วนสี่เก้าหารเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าสามห้า เจ็ดหกสี่สอง ตัดตัดเจ็ดเจ็ดสี่เก้า เจ็ดหกสี่สอง แล้วทดไปสอง ก็เป็นเจ็ดสาม อ่า ทดไปสองก็ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เออ อย่างนี้ อ่ะ เราก็จะได้ t กำลังสอง เท่ากับ นี้สอนวิธีคิดเลขด้วยเนาะ หกสิบสาม ส่วนเจ็ดนะ อาจจะช้าหน่อย สำหรับคนที่ไม่คล่องนะ ก็จะคิดให้ละเอียดเลยนะครับ ใครคล่องแล้วก็ ผ่านๆ ดูแค่ผ่านๆได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เจ็ดกับหกสามยังตัดได้นะ ตัดได้เลยครับ เจ็ด เก้า หก สาม จะได้ t กำลังสองเท่ากับเก้า แสดงว่า t อ่า ก็ได้เป็น อืม สาม นั่นเอง อ่ะ t กำลังสองได้เก้า ถูกไหม งั้น t ก็คือ รูทเก้า ซึ่งก็ t ก็คือสาม จริงมันต้องได้บวกกับค่าลบเนี่ย แต่ t เราไม่สนใจค่าลบ สนใจแค่ค่าบวก อ่ะ ได้ t เป็นสาม วินาที โอเค ต่อไปเราก็แทน t เท่ากับสาม ลงในหนึ่ง เราก็จะได้ว่า เดลต้า x ของเราก็เท่ากับ สิบสองจุดสาม นะ t ก็แทนด้วยสาม เดลต้า x ก็เป็นเท่าไหร่ครับ สาม คูณสาม เป็นเก้า แล้วก็จุด สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม ก็เป็น สามสิบหกจุดเก้า นะ หน่วยก็เป็นเมตร ดังนั้นนะครับ อ่า อะไรล่ะ หน่วยก็เป็นเมตร นะ สามสิบหกจุดเก้า ก็ตอบ ตัวเลือก สี่ นั่นเองนะครับ อืม หินกระทบพื้น ห่างจาก จุดปา ใน แนว ระดับ สามสิบหกจุดเก้า เมตร ตอบตัวเลือก สี่ โอเค จบเนาะ